หมดแล้ว ครับเท่าไหร่
เดี๋ยวซื้อหูหมูก่อน เดี๋ยวซื้อข้าวหมูก็ซื้อข้าวหมู ไส้ขายไงครับ
ไส้มันไม่มีแล้วพี่นี่เจ้านี่เขาเอาละ
อันเนี้ย อันเนี้ยมีเจ้าของแล้ว
ครับแล้วนาจะเอาก็นี่ได้สองอันนั่นแหละ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นติดมันครับแล้วก็มีหนังกรอบ
โคตรดี
เอ
ก็รออยู่ไม่มีตังค์
พานาก้า
ลุงได้ยี่สิบเป็นร้านหมูได้เป็นร้อยยี่
ที่อยู่ในวัตถุดิบเนี่ย
อ่า
กินอะไรง่ายๆเลยวะไอ้เหี้ยวันที่สิบหก
โดนบ้างไหมล่ะ
ทุกคนจ่ายภาษีไปหมดแล้ว
สมมติซื้อสี่ใบเนี่ยตอนนี้หวยใบร้อยนะค่าแรงไปแล้วเล่นเล่นค่าแรงไปแล้ว
เพราะว่าอย่างเช่นเดี๋ยวว่าผมซื้อในเว็บอะใบแปดสิบจริงแต่มีค่าดำเนินการอีก
มีค่าดำเนินการด้วยเหรอไม่เคยซื้อในเว็บ
ผมซื้อในแอปเลยมีค่าดำเนินการอีกยี่สิบกับร้อยนี่เหมือนกันอะ
ก็ร้อยหนึ่ง
เราให้เงินรัฐบาลไปหมดแล้วกินไม่เคยแบ่งอร่อยเหลือเฟือ
โอโจ้ด้วย
เพราะฉะนั้นนะครับเราไม่มีเงินแล้วเงินเหลือน้อยแล้วเหมือนเดิมครับควรหาอะไรที่มันอิ่มท้องแล้วก็ราคาบอกเลยว่าสะเทือนกระเป๋าน้อยที่สุดเราเลยเห็นอยู่เจ้าหนึ่งพอดีเราอยู่แถวดงที่เป็นคนซิกอะพี่ผมอยู่แถวสะพานพุทธพอดีนะครับผมหาอะไรกินที่มาถูกๆมีอยู่เจ้าหนึ่งครับคุณหามาบอกอะไรนะลุงทูเหรอ
หลัง ครับ ลุงทูกะเพราอิ่มละสิบบาทนะ
อิ่มละเหรอ
อิ่มละ
ถ้าการันตีว่าอิ่มละเนี่ยแสดงว่าไอ้นี่เดียวอิ่มเลยนะจานเดียว
กูอ่านมามันเป็นอย่างนั้นนะแต่ไม่เคยมาของจริงเหมือนกันต้องลองดู
เพราะฉะนั้นวันนี้เอาอีกแล้วนะครับเราเจอของถูกที่มาเยียวยาเราในวันหวยแดกนะครับผมไม่มีอะไรเยียวยาเราได้นอกจากมาม่าและของถูกเท่านั้น
ครับผม อืม
ชีวิตคนไทยน่าเศร้าจริงๆต้องมาหวังพึ่งหวย สวัสดิการก็ไม่มี
สงสัยจะเป็นร้านนั้นมาวะที่คนเยอะๆเนี่ยมีแต่คนรถมาจอดตลอดเลย
เฮ้ยสงสัยใช่ป่ะพี่ต่อแถวเลยต่อแถวเลย
อ๋อนี่ไงร้านนี้เต็มเลยเฮ้ยเหมือนร้านดังเลยนะอ๋อนี่แถวอยู่นี่
ถ้าจานนั้นคนเดียวเนี่ยผมบอกโอ้โห
เฮ้ยแต่มันมีร้านที่ข้าวแบบนั้น
มีมีแล้วคุณคิดดูข้าวขาวจานเท่านั้นผมบอกเลยหมอสุขภาพทำอย่างนี้เลยนะ
มี
เอาอีกแล้วไอ้พวกนี้
หวานเลย
จองคอร์สเลยไหมครับ
อ๋อแต่ลุงลุงเนี่ยที่เห็นใน TikTok ในลุงนี่แหละเสื้อสีน้ำเงินอ่ะเนี่ยเนี่ยทำไปแล้ว
วันนี้ผมจะมาลองกินไอ้นี่พี่ผัดซีอิ๊ว
พอคุณเห็นใช่ไหม คุณเห็นลุงผัดใช่ไหม
ที่เหลืองผัดน่ากินที่เบ่งเลยสัส
แล้วในคลิปแกขยโยกแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหมพี่ใช่ไหมขยโยกตอนผัดอ่ะเนี่ย แล้วแบ่งให้เท่าๆกันด้วย
กะเพราสิบบาทใส่ไข่ยี่สิบราดหน้าสิบบาทเฮ้ยแต่ผมดูจากปริมาณเนี่ยพอดีนะอิ่มกำลังพอดีเลยนะ
ถ้าสมมติว่าสมมติไม่น้อย
ไม่น้อยนะเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอย่างงี้ได้
หมอหมอบอกโอเคหมอบอกโอเค
อย่างนั้นหนึ่งไหมข้าวราดหมูกับพริกนะมีนะหมู
เฮ้ยคุณเอาอย่างละหนึ่งอีกแล้วเหรอถ้าอย่างละหนึ่งมันสี่เมนูนะเอาคนละเมนูกัน
อืมได้
กะเพราไข่ดาวผัดซีอิ๊ว
อ่ากะเพราไข่ดาวผัดซีอิ๊ว
เอากะเพราครับใส่ไข่ครับแล้วก็ผัดซีอิ๊วฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าอย่างงี้ยี่สิบ
โอ้โหคุณทักกดถ่ายไม่บอกผมผมยังไม่ซับหน้าเลยนี่
มึงอยู่ที่ไหนมา อยู่คนปัญญาไง
จะอยู่บริพัตรน่ะกำลังกินนี่เนี่ยแม่งอร่อยดีว่ะ เนี่ยอะไรอะหัวใจเหรอ
ตับแข็งหรือตับอะไรสักอย่างอะ
อืม อุ้ยเปลี่ยนประเภทดีกว่า ผมอยู่กับผมมาคาวเปิดไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบปีแล้วนะใช่ป่ะใครมาตอนเที่ยงผมบอกเลยว่าไม่ไจะกินนะครับต้องมานู่นสี่ห้าโมงเย็นนู่นแล้วก็ในนี้ของกินเยอะนะเพราะตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกับพวกแบบว่าปั่นไปนู่นได้พวกแบบสนามหลวงพวกเนี้ย
อืม อ๋อ
วันไหนก็กินได้แต่วันสิ้นเดือนแล้ววันที่สิบหกต้องมาที่นี่
ครับ
ผมแนะนำนะเราอยู่ในสภาพเศรษฐกิจที่ว่าต้องหวังพึ่งพระปู่ไก่แก้วเท่านั้น <laughs> เราไม่สามารถหวังพึ่งคนได้ต่อไปนะครับเอานี้คือแบบไม่ได้ลบหลู่นะผมว่า
ครับ
character ปู่ไก่แก้วนี้มันมีความร่วมสมัยระหว่างยุโรปกับเอเชียใช่ป่ะ ขอบคุณครับผมแล้วก็มีปีกเนี่ยดัดแปลงมาจากสัตว์นิยายกรีกโบราณพอท่านแสดงอิทธิฤทธิ์บินมาปุ๊บนั่งบนสิบล้อแต่สิบล้อไม่รู้ครับโทษทีสิบล้อไม่ทราบว่าท่านตัวเท่าไหนลอดใต้สะพานลอยเรียบร้อยติดซะ
อืม ไม่แล้วแล้วบางคนเขาบอกว่าทำไมปู่มีปีกมันไม่บิน
ผมว่าปู่เขาโดนนี้อยู่ด้วยรูปกายหยาบปู่เขาโดนรัดอยู่คนยังคาด safety belt เลย
ไม่ออกไม่ทัน
เพราะฉะนั้นต้องคุณต้องคิดการขนส่งใหม่เพื่อให้แบบว่าการกราบไหว้ของผู้คนเนี่ยที่หวังพึ่งสิ่งตรงหน้าไม่ได้เนี่ยไปหวังพึ่งปู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
ยังไงก็อย่าลืมทำมาหากินกันนะพี่
แต่หลักๆผมว่าแนะนำให้ทำมาหากินก่อน
อยากเก่งต้องฝึกอยากรวยต้องขยันอยากเป็นที่หนึ่งก็ต้องแข่งขันแก้ไขวิเคราะห์นะครับผมสุดท้ายสามสิ่งนี้ไม่ได้อย่าเพิ่งไปหวังอะไรหวยก่อน
เงินก้อนใหญ่ละ
ใช่ครับหวยไม่ได้ปุ๊บภาระตกที่ไหนครับปู่กายแก้ว
ปู่ไก่แก้ว ตอนนี้ท่านมา
ตอนนี้ผมว่าท่านได้เอเชียทัวร์เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเราพูดภาษาวัยรุ่นนะแต่ท่านเอเชียทัวร์แล้ว
แน่นอนเพราะต่างชาติมาละต่างชาติเข้ามาหาท่านแล้วนะตอนเนี้ย
มาแล้วเหรอ
คนจีนอ่ะเยอะละ
ผมรู้แล้วตอนแรกอะทางที่ทางรัฐบาลเนี่ยไม่สนับสนุนให้เทเลอร์สวิฟต์มาเมืองไทยเนี่ยเพราะว่าท่านรอการมาของปู่กายแก้วเพราะไม่งั้นเทเลอร์สวิฟต์จบนะ
อืม ผมว่าลำบากโหถ้าเทเลอร์สวิฟต์ไปติดสะพานลอยอย่างเงี้ยโดนฟ้องกันตายนะผู้จัดอ่ะ
ใช่ครับ
เดินทางไปติดสะพานลอยโอ้โหตาย
แต่ปู่กายแก้วไม่เอาผิดใครทั้งสิ้น
ไม่ไม่มีการโกรธ
แต่ว่าคนอยู่ที่บนถนนนั้นหลองอุบเลยนะ <laughs> ผมแม่งติดเป็นกิโลเลยเออถามคำหนึ่งแดกได้ยังครับเนี่ย <laughs> ปู่กายแก้วล่อไปสิบนาที อิ่มมาเท่าไหร่อิ่มมาสิบบาท
อิ่มละสิบบาท
ไม่เลยกะเพราครับคุณครับเมื่อกี้สังเกตคุณลุงเนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยเขาจะผัด
เยอะ
เป็นถ้วยใหญ่ไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่มาเนี่ยถ้ารู้ตัวว่ากินเยอะเนี่ยสั่งไปเลยสามจาน
สามสิบบาท
อย่างละนะอย่างละสามอย่างละสามจานแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยในมื้อเย็นเนี่ยแค่นี้พอละ
อย่างละ ครับเพราะเดี๋ยวเรามาเล่นหูหมูเล่นอะไรพวกนี้ละ
แค่นี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่นไอ้นี่ บี บี คิว ต่อ <laughs> เอาเอาคุณผมยังไม่ใส่น้ำปลานะเอาผมจิบก่อนคำนะ
ครับ เดือดไหม
สองสามคำเนี่ยหมดแล้วนะหมดแล้วนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องใส่น้ำปลาตั้งนิดหนึ่งครับโอ้โหท้องไส้ไม่ดีด้วย
งั้นคุณไม่ต้องใส่คุณเล่นคุณเล่นไอ้นี่เลยดีกว่า
แล้วผมเดี๋ยวผมขอเล่นนี้ดีกว่า
เออเล่นเล่นนี่เลย
แต่ว่ารสชาติเหมือนที่นี่เลยพี่สิบบาทที่หนองจอกอะ
อ๋อตรงตรงไอ้นั่นอิสลามอ่ะภาพอิสลาม
ใช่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 เออของม้าเขาอะโหแล้วนี้ของชอบผมเลย นี่ถ้าเมื่อกี้มาร้อนๆเนี่ยไข่ขาวยังไม่สุกเลยนะ
เขาเรียกมา grill มา grill ในจาน
มากริวมากริวมากริว
ดีเลยฮะ
เฮ้ยผมชอบผัดซีอิ๊ว
ไม่ไม่ปรุงฮะ
ไม่ปรุง
มีรสชาติละ
อืมเพลินเลยเพลินเลย
สามสี่สิบปีอะ
สโตกสโตกสโตก
เพราะว่า
เมื่อกี้ส่วนสองสี่นะตัดจุดจุดตัดจุดจุดตัด
อ่า
อันนี้พูดเยอะครูกายแก้วเข้าสิงมัน <laughs> ผมกินผัดซีอิ๊วมานะสิ่งที่ผมชอบที่สุดของอย่างนี้นะผมชอบผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วลุงทู
เฮ้ยผมขอชิมบ้างดิ
ผมว่ากะเพราคุณอาจจะจะแบบว่าพอกินได้บางบางบาง
เพราะผมดูจากสีอะผมดูจากสีผมรู้แล้ว
บางบางหน่อย
จริงๆอะกลิ่นกะเพราชัดแต่ว่ารสไม่จัดแค่นั้น
แค่แค่รสไม่จัด
แค่รสไม่จัด
รสชาติแบบจีนๆหน่อยป่ะ
เออ
มันมันไม่ได้จืดเว้ยมันมีรสชาติ
มันมีมันมันมีความหอมของมันอยู่
ใช่ นี่หมดแล้วนะถ้าคุณกินเอาจริงเนี่ยหมดเลยนะเนี่ย
หมดแล้ว
อ๋อ
ผัดพริก
นี่ครับผัดพริกลุงทูครับ
อย่างนี้เขาเรียกผัดพริกสดถูกป่ะ
ผัดพริกสดครับที่เป็นแบบจีนพี่
มันคือเมนูโบราณเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแสดงว่ารสชาติของลุงทูเป็นรสชาติโบราณจีน
อืมอันนี้ก็หอม
ใช่ครับ ใช่ครับรสชาติโบราณจีน
ผัดซีอิ๊วว่าหอมเลย
ใช่หอมครับหอมหอมหอมผมผมชิมเมื่อกี้รสชาติมันคุ้นๆเหมือนที่เราไปกินข้าวแกงจีนเว้ยพวกเต็กเต็กอะไรสักอย่างเนี่ยเก้าอี้ดนตรีอ่ะ
อ๋อ
เขาเขาจะเป็นแบบรสชาติประมาณเนี้ยแล้วดูไข่แล้วดูไข่ ดูฮะพอดีเปี๊ยบเลยนะพอดีเปี๊ยบเลยนะจาน
ครับ
เออว่ะ
จ้า
แล้วหอมพริกนะ
หอม ผมว่าอันเนี้ยน่าอร่อยเพราะว่าคนสั่งเยอะ
หรอแล้วดูเส้นเดี๋ยวไม่ปรุงนะไม่ปรุงนะเอาของไม่ปรุงนะ
ไม่ปรุงไม่ปรุง
จีนเลยอะแบบ
ใช่ไหม
ถ้าถ้าเป็นแบบว่าน้ำราดหน้าที่เป็นแบบกลางๆไทยๆอะจะเป็นเหมือนที่เราไปกินพวกร้านที่เราเคยไปกินกันอะ
อืมอันนั้นน่ะเต้าเจี้ยวเยอะ
ใช่เขาจะไม่ใส่เตี้ย
อืม แล้วเส้นเด้งนะเส้นใสดิ
อืม ผมว่าคนอะหนึ่งติดราคาคือแบบติดใจในราคาแล้วก็รสชาติของลุงทูเนี่ยเป็นแบบไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้น
แต่ไม่ใช่กินไม่ได้
เพลินผมบอกเลยเพลินผัดซีอิ๊วเนี่ยผมยอมเลย
อืม
สองเมนูเลยนะที่ผมชอบมากเลยนะผัดซีอิ๊วกับผัดพริกแม่งแบบโคตรจีนอ่ะเป็นแบบหอมเล็กๆในวันหวยแดกงี้นะ
อืม อยู่เลยอยู่
ราคาอย่างงี้รสชาติงี้อยู่ผมบอกเลยอยู่วันนี้คอมพิวนะเขาจะมีให้เลือกแค่นี้แหละสี่เมนู
อืม อืม
พอดีเป๊ะนะครับผมวันนี้เราสั่งนะครับอิ่มไหมไม่ไม่อิ่มนะสิบบาทนะอิ่มนะ
อิ่มเลยครับ มันมันพอดีผมว่ามันพอดี
แล้วถ้าคุณสั่งสองจานยี่สิบบาทจบเลย
ก็จบ
เหลือเงินไว้แทงหวยลาวอีก
อ่าหวยลาวหวยลาวออกทีอาทิตย์ละครั้ง
หวยลาว อ่าสรุป
อาทิตย์ละสี่ครั้งมั้งน่ะ
สรุปไม่มีแดกอีกแล้วเหมือนเดิม
<chuckles> เอ้ยแต่เขาว่าหวยลาวถูกง่ายนี่ใช่ป่ะ
<laughs> ไม่มีแดกก็เหมือนเดิม
อืม <chuckles>
<laughs> เอาอย่าลืมนะครับผมทำหากินก่อนนะ
อืม
ว่ากันไม่ได้บอกเพื่อนๆนะบอกพวกผมเนี่ย <laughs> ครับผม
<chuckles> บอกตัวเองเนี่ยเตือนตัวเองเนี่ยแหละ <chuckles>
ไม่ใช่ขยันแดกแต่กาแฟ <laughs> ยังเงินก็ไม่ค่อยมีไอ้เหี้ยแดกจังอย่างกาแฟเนี่ย
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวขอกินแป๊บนึง
ครับ
ว่ากันว่ากันไปครับ ดูครับ
ผมบอกแล้วสี่จานพอดีพอดีเป๊ะ
ดูครับทานอสทานอสดีดปุ๊บเป็นหายดีดปุ๊บเป็นหายเดี๋ยวเรามาดูว่ามีไข่ดงไข่ดาวเลยด้วยนะไข่ดาวเพิ่มอีกสิบนะเดี๋ยวมาดูนะครับเงินหมดอย่างนี้เราจะต้องจ่ายเงินค่าข้าวเท่าไหร่นะฮะ
ครับคิดเงินเนาะ
ครับ
ครับผม
แปดสิบบาทครับ
โอ้โห เป็นไงคุณ
แปดสิบบาทเนี่ยครับอ๋อจานละยี่สิบหมดเลย
ยี่สิบ
ผมนึกว่าสามสิบเนี่ยไม่ใช่
ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วเพราะมีส่วนผสมของไข่หมด
อ่าแล้วขอเราเราเพิ่มหมด
ฝากแนะนำเลยครับใครมีร้านของถูกนะครับเพราะว่าหมดไปไหนนี่ละการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไปหมดแล้วนะครับผมยังไงขยันทำมาหากินนะครับบอกบอกพวกผมเนี่ย
ครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อแมวเก็บไว้อีกแล้วถ้าไปหาปลูกไก่แก้วต้องซื้อแมวเก็บไว้อีก
โอ้ยอันนั้นปั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำเป็นยุคไอ้นี่ไปได้มีโสโปเตเมียไอ้เหี้ยเอ้าสวัสดีครับเจอกันเจอกัน
ไปไป